สวัสดีค่ะศรีนาคีนะคะ วันนี้ศรีนาคีก็จะมานำเสนอที่ดินติดทะเล แปลงที่สวยและเป็นแปลงที่พิเศษที่สุดอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ บ้านทุ่งมะเม่า ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ด้านหลังที่ดินแปลงนี้ก็จะติดภูเขา แล้วก็จะมีถนนลาดยางสาธารณะผ่านหลังที่ดินแปลงนี้นะคะ หาดทรายสวยมากๆค่ะ ทะเลสีครามใสสะอาด สวยจริงๆนะคะ เนื้อที่ก็จะอยู่ที่ สิบ ไร่ด้วยกันนะคะ หน้าหาดยาวที่ดินแปลงนี้ยาวติดหน้าหาดก็ร้อยเมตรด้วยกันค่ะ ก็ถือว่ายาวนะคะ แล้วก็สวยที่สุดเลยค่ะ จากอำเภอประจวบนะคะ มาที่ดินแปลงนี้ก็ใกล้มากๆเลยค่ะ ยี่สิบ นาทีเองนะคะ และจากกรุงเทพมาที่ดินแปลงนี้ก็ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเองค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ นสสี่จโอนได้เลยค่ะ ค่าโอน ค่าภาษีเจ้าของที่รับผิดชอบเองทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อศรีนาคีมาชมที่ดินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ